คุณผู้ชมค่ะช่วง Market Talk ตอนนี้ส้มอยู่กับคุณต้นเกื้อสิงห์คำหรือว่าพี่หมูนะคะซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติของดีจังหวัดศรีสะเกษนะคะสวัสดีค่ะพี่หม
สวัสดีค่ะ
ู โอ้ยของดีจังหวัดศรีสะเกษเลยนะ
ค่ะ เขาบอกว่าศรีสะเกษมีแต่ของดีๆค่ะ
แล้วคนก็ดีด้วย
ค่ะ
พูดถึงวันนี้ของที่เอามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งนั้นเลยถามถึงที่มาก่อนได้ไหมคะพี่หมู
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือต้องบอกว่าที่มาของเรานะคะ เรามาจากชุมชนค่ะ
ค่ะ
ก็คือชุมชนศรีสะอโศก ซึ่งเราเนี่ยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในการดำรงชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ใช้หลักธรรมคำสั่งสอนของท่านสมณโพธิลักษณ์ในการอยู่ร่วมกันค่ะ
อืม
ซึ่งเดิมแล้วเนี่ยชุมชนศรีสะอโศกเราเนี่ยเป็นชุมชนเกษตรกรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ แล้วก็ทำเกษตรเนาะ
ปลูกกินเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ คราวนี้ผลิตผลเนี่ยที่ปลูกเนี่ย
อืม
มันเยอะ
อ
เราก็เลยนำผลิตผลที่มีก่อนนะคะ
ืม
เห็นไหมคะสินค้าเราหลากหลายอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ เยอะเลยอ่ะ
เอามาแปรรูป
ค่ะ
คราวนี้มาแปรรูปก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยนะคะเพราะเราทำมาตั้ง
อืม
30 ปีค่ะ
30 ปีแล้วโอ
ค่ะใช่ค่ะ
้
จากชุมชนเล็กๆ เราก็ค่อยๆพัฒนาจนมาวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ แปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
เข้าถึงลูกค้ามากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จัดตั้งเป็นบริษัทปัจจัยชีวีค่ะ ค่ะ
อ๋อและบอกว่าที่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เขามีหลากหลายมากเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่านี่เป็นเพียงบางส่วนใช่ไหมคะพี่หมู
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และบางส่วนที่เอามาวันนี้มีอะไรบ้างตัวไหนเป็นตัวแรกที่อยากจะนำเสนอ
อ๋อ ตัวนี้นะคะก็คือโอแรคต้าค่ะ
ค่ะ โอแรคต้าเห็นบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากโอแรคต้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าโอแรคต้าคืออะไร
อ๋อ โอเรคต้านี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูดซับอนุมูลอิสระค่ะอนุมูลอิสระนี่คือเกิดจากอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปคนเร่งรีบ
ไม่มีเวลา
เดี๋ยวก็เครียดไม่มีเวลานะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดอนุมูลอิสระค่ะ แล้วคราวนี้ตัวนี้เนี่ยช่วยในการต้านอนุมูลอิสระดูดซับ
อืม ชะลอวัย
ใช่ค่ะก็คือ
โอ้ยต้องรีบทานเลย
ใครไม่อยากมีริ้วรอยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นอาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ช่วยในด้านนี้เลย
ในโอแรคต้า3ทำไมต้องโอแรคต้า3
โอเรคต้า3รู้ไหมคะว่าตัวนี้เรามีผลการวิจัยรองรับ
ค่ะ
แล้วก็มีค่าการตรวจด้วยนะคะ มีค่าโอแรกตั้ง
ค่ะ
74,000 กว่า ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามีเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระเยอะ มันก็จะช่วยลดดูดซับในส่วนนี้ค่ะ
อืม ชะลอวัย
ทำให้เราไม่ เขาเรียกว่าไม่แก่ไวประมาณนี้ค่ะ
และที่บอกว่ามีสมุนไพร3ตัวมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้มีสารสกัดนะคะ ตัวนี้เรา
อืม
ใช้สารสกัดในการทำ
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีสารสกัดมะขามป้อม สารสกัดขมิ้นชัน แล้วก็สารสกัดฟักข้าว เห็นไหมคะ แต่ละตัวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในเรื่องของการชะลอวัยโดยตรงเลย
ทั้งหมดเลยทั้ง3ตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งขมิ้นชันนะคุณผู้ชมมีเรื่องของมะขามป้อม
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
และฟักข้าว
ค่ะ
รวมถึงโอแรกเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็คือ มะขามป้อมมีวิตามินซีซึ่งตัวนี้ช่วยในการดูดซึมอนุมูลอิสระได้ไวขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจมากๆนี่คือกระปุกนี้มี
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเป็นซอฟต์เจล
มีเขาเรียกว่านี่คือ softgel นะคะ softgel เรานี่
หน้าตาเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นก็คือของเราเป็น softgel ที่ทำจากพืชค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ทานยังไง
ก็คือทานก่อนอาหารค่ะก็คือ 2-3 เม็ดนะคะ
ค่ะ
จำไว้ว่าอาหารเสริมคือช่วยเสริมช่วยป้องกันไม่ใช่ยานะคะไม่ได้รักษานะคะ
ค่ะ ไม่ได้รักษานะไม่ใช่การรักษา
ค่ะนี่แหละค่ะ
ค่ะ ในกระปุกนี้มีกี่เม็ดคะเนี่ย
นี่ มี 100แคป softgel ค่ะก็คือ
100 ซอฟต์เจล
ค่ะ
วันหนึ่งทานวันละ
2-3 เม็ดค่ะเอาว่าพูดง่ายๆว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างผลิตภัณฑ์หนึ่งแต่ว่าอาหารเสริมของชุมชนเรานี่มีหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นงาดำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำมันงาดำน้ำมันรำข้าวทุกอย่างสามารถที่จะไปดูในเพจปัจจัยชีวีได้ค่ะ
นอกจากตัวแรกผ่านไปค่ะคุณผู้ชมบอกว่ามีผงกระเจี๊ยบแดงด้วยตัวไหนคะผงกระเจี๊ยบแดง
ใช่ค่ะ ผงกระเจี๊ยบแดงนี่นะคะอยู่ด้านหน้าเลยซึ่งผงกระเจี๊ยบแดงนี่ก็คือเกิดจากการที่เราไปส่งเสริมชาวบ้าน
ค่ะ
ในการปลูกกระเจี๊ยบเป็นพืชหลังนานะคะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวข้างบนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ก็คือให้เขามีรายได้
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยก็ได้มีงานทำต่อเนื่องค่ะแล้วก็เราก็ปลูกเองด้วยซึ่งตัวนี้เราส่งเสริมในการปลูกในเรื่องของอินทรีย์
ค่ะ
แนวทางของการปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ
ก็คือกระเจี๊ยบเนี่ยทางกลุ่มชุมชนของพี่หมูเนี่ยก็ได้มีการปลูกกันเอง
ค่ะ ค่ะ
เลย
ปลูกกันเองด้วยแล้วก็ส่งเสริมชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นแล้วก็ในจังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ
รอบๆนั้น ค่ะข้อดีของกระเจี๊ยบคืออะไรคะ
ก็คือช่วยในเรื่องของการระบายด้วยแล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดด้วยนะคะ
ลดไขมันในเส้นเลือดวิธีการทานยากไหมคะเป็นผงกระเจี๊ยบคือทานเหมือนน้ำกระเจี๊ยบอะเหรอคะ
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะเอาว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำมาเนี่ยเราต้องการให้ ลูกค้าเนี่ยสะดวกซื้อสะดวกใช้
ค่ะ
คือทุกวันนี้คนมีเวลาน้อยใช่ไหมคะทำยังไงก็ได้ใช้เวลานิดนึงก็สามารถกินได้
ค่ะ ค่ะขออนุญาตหยิบให้คุณผู้ชมดูสำหรับผงกระเจี๊ยบแดง
นะคะ ค่ะ
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะ
อ้าว
มันเหมือนกันเนาะไม่เป็นไรนะคะนี่
คุณผู้ชมคะ มีหลายอันไม่เป็นไร ผงกระเจี๊ยบแดงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือฉีกซองออกมาแล้วเวลาชงกับน้ำเนี่ยทำยังไงคะ
นี่คือผงกระเจี๊ยบแดงนะคะ ค่ะ ค่ะ ชงกับน้ำนะคะเอาแบบง่ายๆสำหรับคนมีเวลาน้อยนะคะ
ต้องเป็นน้ำร้อนไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะแต่ว่าถ้าถามว่าน้ำร้อนดีไหมดีกว่าเป็นน้ำอุ่นๆนะคะแต่ว่าสมมุติว่าไม่มีเวลานะคะ
น้ำ ดีกว่า ค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้พี่หมูฉีกซองเลย
เนี่ย ฉีกซองนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
ก็คือน้ำประมาณนี้เหรอคะพี่หมู
ตัวนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเอา
ตัวอย่างก่อนแต่จริงๆแล้วปริมาณในการชงต้องเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะก็ประมาณ 100 ซีซีต่อ1ช้อนนะคะประมาณนี้หรือ
ค่ะ
เอาว่าชอบรสเปรี้ยวก็เพิ่มไป
ก็ใส่เยอะ
สมมติว่าชอบหวานนิดนึงเติมน้ำผึ้งเข้าไปนี่นะคะจะได้ทานง่ายขึ้นค่ะใช่ค่ะ
เน้นเติมน้ำผึ้ง น้ำตาลได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ว่าน้ำผึ้งจะดีกว่า
จะดีต่อสุขภาพมากกว่าเดี๋ยวจะให้พี่หมูลองชงให้เราได้ชิมกันนะคะสำหรับน้ำกระเจี๊ยบแดงผงกระเจี๊ยบแดง
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบที่เป็นกระเจี๊ยบ 100% เลยนะคะตัวนี้
ค่ะ
เราจะมีซองเล็กๆใช่ค่ะ
อ๋อข้างในจะเป็นซอง
เพื่อ พูดง่ายๆว่าเราพยายามจะ กินทานแล้วให้หมด
ให้หมดซองเลย
ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดโดนอากาศมันก็จะผงมันก็จะเหนียวแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ชงยากนะคะ
ในซองใหญ่ซองนี้จะมีซองเล็กกี่ซองคะ
ในซองใหญ่จะมีซองเล็กอยู่10ซองค่ะ
ทานได้10วันหรือถ้าเกิดว่าอยากจะทานวันละ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
2แก้วได้ไหมคะหรือว่า
ได้ค่ะ
ได
ตัวนี้ทานเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า
้ หอมกลิ่นกระเจี๊ยบ
เป็นกระเจี๊ยบแบบเหมือนใส่น้ำตาลกินกับน้ำแข็งก็ได้นะคะแต่ว่าตัวนี้สำหรับคนที่ทานเพื่อสุขภาพเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่หมูถือให้ส้มช่วย
ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชม
นี่เป็นสีธรรมชาติจากกระเจี๊ยบเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เราสะดวก
เติมน้ำอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ก็คือ ได้ค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะข้นไปเพราะว่าอันนี้ทั้งซอง
ตัวนี้ ค่ะ ถ้าเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนเนี่ยการละลายจะละลายได้ดีกว่าน้ำเย็นนะคะ
ค่ะ ถ้า 1 ซองจริงๆใช้น้ำประมาณไหนคะ
ก็คือใช้น้ำประมาณประมาณ100 ถึง 200 ซีซี
ค่ะ
คือขึ้นกับว่าเราชอบความเข้มข้นของกระเจี๊ยบขนาดไหนนะคะ
ขวดนี้มี300แล้วก็จะใช้ประมาณ100ใช่ไหมคะ
ค่ะ ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะครึ่งขวด
กลืนน้ำลายอีกแล้วทำไมต้องกลืนน้ำลายชิมนะคะคุณผู้ชมเริ่มละลายแล้วล่ะ
ฮะ
ค่ะคุณผู้ชมก็คือจะเปรี้ยวๆแหละคิดว่าก็คือเหมือนน้ำกระเจี๊ยบแต่ข้อดีของเขาคือลดไขมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็คือได้รสกระเจี๊ยบ
ค่ะ
มีความเปรี้ยว
ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเติมน้ำผึ้งอย่างที่พี่หมูแนะนำเนี่ย
ค่ะ
ก็จะกลมกล่อมจะแบบโอเคเลยแต่อันนี้คือไม่ได้ผสมอะไรเลยก็เลยก็ยังโอเครสชาติก็ยังดีเลยนะคะ
ค่ะ เติม ค่ะ ตัวนี้เติมน้ำผึ้งนิดนึงใส่เกลือนิดหน่อย
ตัดเค็มหน่อยนึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รสชาติดีคุณผู้ชมแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยถัดมาเห็นบอกว่ามีผงกล้วยดิบอีก
ค่ะใช่ค่ะเอาว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะอะไรที่อยู่ในครัว
ค่ะ นี่
อะไรที่อยู่ในครัวไม่ว่าจะ หอมกระเทียม กล้วยดิบแล้วก็ข่า
ค่ะ
นี่ค่ะตัวนี้คือผงกล้วยดิบนะคะ
ค่ะ กล้วยนี่ใช้กล้วยอะไรคะพี่หมู
ใช้กล้วยน้ำว้าค่ะกล้วยน้ำว้าเราก็เอามาอบบดผง
ค่ะ
นี่เป็นกล้วยดิบ 100% นะคะ
ทำไมต้องเป็นกล้วยดิบคะกล้วยดิบดียังไง
กล้วยดิบอย่างสมมุติเวลาบางคนเนาะปวดท้องเป็นโรคกระเพาะอย่างที่เราทราบอยู่แล้วเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีรสฝาด รสฝาดตัวนี้จะช่วยเคลือบกระเพาะนะคะเวลาปวดท้องนี่แหละค่ะชงกินแบบง่ายๆสมมุติว่าเราไม่อยากทานยาตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะคะในการที่ทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของ
กระเพาะ
การปวดท้องอะไรประมาณใช่ค่ะ
ลดการปวดท้อง ใน1ซองใหญ่ก็จะมี1ซองเล็กเหมือนกัน
ใช่ค่ะแบบเดียวกัน
ก็คือสามารถทานได้วันละกี่ซองคะ
ก็คือตัวนี้ก็คือถ้าเป็นรสฝาดก็ไม่ควรเกิน2 ซองเนาะ คือขึ้นกับว่าบางคนอาจจะเป็นกระเพาะมากกระเพาะน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
คนที่มักจะเป็นโรคกระเพาะปวดท้องบ่อยๆควรที่จะทานผงกล้วยดิบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ารสฝาดมันจะช่วยในการเคลือบอะไรประมาณ
นะคะ แต่สามารถที่จะไปผสมกับน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งได้เช่นกัน
ได้ค่ะได้ได้ค่ะได้
คือถ้าเติมน้ำผึ้งเนี่ยก็คือจะดีกว่าเติมน้ำตาลดีต่อสุขภาพมากกว่า
ใช่ค่ะ ฮะเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยคือดูดซึมได้เลยค่ะ ตัวนี้ดูดซึมได้เลย
อ๋อเข้าใจละ นอกจากอันนี้เป็นผงกล้วยดิบคุณผู้ชมมีข้าวกล้องงอก
ใช่ค่ะ
อันไหนคะข้าวกล้องงอก
ข้าวกล้องงอกนะคะก็คือเป็นข้าวที่เราส่งเสริมชาวบ้านในการปลูกแบบอินทรีย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะข้าวกล้องงอกเนี่ย ไม่ได้งอกธรรมดานะคะ
งอกอะไรคะ
ก็คือก่อนที่จะเอามาทำเนี่ยเราจะต้องไปงอกทำให้งอกก่อน
งอกงอก ค่ะ
เพราะการงอกมันจะมีเซลล์แบบเหมือนใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ากาบ้ามีสารกาบ้าที่อยู่ในข้าว
ค่ะ อืม อืม
เราก็จะเอามาอบมาคั่ว
ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะนำไปทานได้เลยนะคะตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยหรือผู้ที่แบบทานอาหารแล้วย่อยยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ค่ะ ทานอาหารยากคือคนแก่ก็ได้คนติดเตียงก็ได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหเวลาใกล้จะหมดค่ะพี่หมูพูดถึงราคาโปรโมชั่นหน่อยทั้งหมดนี้ราคาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ บอกเลยนะคะว่า
ค่ะคุ้มมาก
วันนี้คุ้มมากถ้าใครที่ดูรายการนี้อยู่นะคะวันนี้จัดให้แบบ
ค่ะ
จุกๆแล้วจริงๆด้วย100สายแรกนะคะทุกอย่างที่อยู่หน้าตรงนี้
จุกจุก ค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้ในเพจของเราด้วยทุกรายการนะคะถ้าใครติดต่อบอกว่าเฮ้ยผ่านรายการ Market
Talk Together นะช่วง
Talk Together ช่วง
Market Talk
Market Talk นะคะซื้อ1แถม1เลย
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมต้องรีบกดโทรศัพท์เข้ามานี่เบอร์ขึ้นให้แล้วเบอร์ขึ้นให้แล้วเลย
ค่ะ 100 สายแรกนะคะ
0850167446 รวมถึงช่องทาง
ค่ะ
Facebook และ LINE ด้วย
ค่ะบอกเลยว่าไม่ใช่มีแค่โปรโมชั่นเดียว
ค่ะ
มี2โปรโมชั่น
เยอะ
ที่ตามมาอีก
เอาไปตามดูในเพจได้เลย
นั่นแหละค่ะในเพจเลยนะคะและที่สำคัญ มารายการนี้ต้องขอบคุณท่านประธาน Bitkub นะคะ
ค่ะ
แล้วประธาน Bitkub ภาคแล้วก็ Bitkub Thailand
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้ง ช่องททบ5 พาณิชย์จังหวัดแล้วก็กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ที่ได้ให้โอกาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการตลาดในการขยายการตลาดนะคะเป็นช่องทางใหม่ที่เราได้รับโอกาสดีๆในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็คือ Biz Club เนี่ยเขาช่วยในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสต่อยอดมีแนวช่องทางการขายมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็วันนี้ช่อง5ของเราก็ช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะผลิตภัณฑ์นะจากจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
ของดีจังหวัดศรีสะเกษเลย
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นอย่างที่บอกเลยคุณผู้ชมทุกอย่างซื้อ1 แถม 1มีหลายอย่างนี่คือเพียงบางส่วน
ค่ะ ซื้อ1แถม 1 ซื้อ1แถม1 จากรายการนี้และหลังจากที่ออกรายการนะคะ1 เดือน
ค่ะ ค่ะ ต่อไปอีก1 เดือนนะ
ต่อไปอีก 1 เดือนในทุกรายการ จากโปรโมชั่น 1,500 2โปรโมชั่นแล้วก็แถมตามที่เราทำโปรขึ้นบนหน้าจอนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องช่วยกันอุดหนุนนะเพราะว่าการอุดหนุนสินค้าชุมชนก็เป็นการช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ Biz Club Thailand วันนี้โปรโมชั่นก็คือดีมากๆแล้วก็นอกจากสิ่งที่ดีก็คือนอกจากเรื่องของโปรโมชั่นแล้วสรรพคุณแต่ละตัวเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพของคุณผู้ชมมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอแรคต้า
ค่ะ
ที่ช่วยในหลายเรื่องเลยเรื่องของชะลอวัยค่ะอยากที่จะมีแบบหน้าตาดูเด็กอ่อนเยาว์ไปนานๆอย่างพี่หมูอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะเราก็ต้องทานโอแรคต้า3รวมถึงก็ยังมีผงกระเจี๊ยบแดงเอ่ยผงกล้วยดิบเอ่ยแล้วก็มีเรื่องของข้าวกล้องงอกพูดถึงข้าวกล้องงอกอีกนิดนึงได้ไหมคะยังมีเวลาอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้าวกล้องงอก
อ๋อข้าวกล้องงอกเหรอคะก็คือพูดง่ายว่าตัวนี้เราสามารถทำจากข้าวกล้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นข้าวเขาเรียกไรเบอรี่ก็ได้
ค่ะ
ข้าวกล้องธรรมดามะลิก็ได้คือแล้วแต่นะคะแต่ที่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือต้องเป็นกาบ้า
อืม ค่ะ อืม
มันจะมีสารกาบ้าช่วยในการบำรุงสมองอะไรต่างๆนี่ไงคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือกินง่ายสะดวกใช้
ค่ะ
อยู่ไหนก็กินได้พกได้ง่ายนะคะตรงนี้
อืม ก็คือแบบนี้ก็คือเอามาชงเหมือนกันอย่างนี้การชงยังไงคะพี่หมูคะ
ใช่ค่ะ ใส่น้ำอุ่นแล้วก็ชงอยากจะใส่เกลือนิดนึงเหมือนเรากินข้าวต้มแต่เป็นข้าวต้มง่ายๆ
อืม อืม ค่ะ คล้ายๆโจ๊ก
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเวลาของเราก็หมดแล้วล่ะวันนี้ของที่เรานำมาให้คุณผู้ชมทุกเทปเนี่ยนะคะทุกรายการทุกวันเนี่ยของดีทั้งนั้นแล้วก็เป็นของดีของชุมชนการอุดหนุนสินค้าชุมชนก็เป็นการช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ Biz Club Thailand ยังไงก็รัวๆโทรกันเข้ามาอุดหนุนพี่หมูเยอะๆเลยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมทั้งพี่หมูและก็ส้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ